หลังจากที่เมื่อวานนี้ mangotv ได้พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับร้านอาหารหน้าตาน่าทานบรรยากาศชิลๆในย่านสยามสแควร์กันแล้ว วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมข้ามฝั่งมาพารากอน เพื่อรู้จักกับร้านอาหารอิตาเลียนไทยอย่าง Another Hound Cafe ที่มีบรรยากาศเก๋ๆกันด้วยค่ะ ถามถึงเมนูเครื่องดื่มกันด้วยค่ะ ว่าเห็นสีสันหน้าตาสดใสแบบนี้เหมาะกับช่วงซัมเมอร์มากเลยต้องถามให้แบบช่วยแนะนำกันนิดนึงค่ะ
คืออันนี้คือ Pink Journey คือเป็น เย็นๆหวานๆของแตงโม ส้มสับปะรด แล้วก็มีน้ำมะนาวเล็กน้อย เราปั่นผสมรวมกันแล้วออกมาได้สีชมพูก็เลยว่า Pink Journey อร่อยมากเป็นรสเปรี้ยวๆหวานๆของแตงโม แล้วก็สับปะรดผสมกันนะคะ ก็กลิ่นก็หอมด้วย
เมนูเครื่องดื่มที่ชื่อ Pink Journey นี้ถ้าใครได้ลองชิมก็จะได้ริมรสชาติของน้ำแตงโมอ่อนๆ ผสมกับความหวานหอมอมเปรี้ยวของส้มและสับปะรด เรียกได้ว่าสดชื่นได้ดีทีเดียวสำหรับใครที่ได้ลองชิมไป แล้วก็เหมาะกับอากาศร้อนๆในปัจจุบันอีกด้วยค่ะ
อย่างแรกเลยเอาเป็น appetizer ก่อน ก็เป็นเกี๊ยวกุ้งทอด ซึ่งเราก็คัดสรรกุ้งมาอย่างดีอยู่แล้ว แล้วก็เอามาผัดกับสมุนไพรไทย ในนี้ก็จะเป็นกลิ่นของพวกตะไคร้ใบมะกรูดอะไรเงี้ยเราจะได้กลิ่นอยู่ในนั้น แล้วกินเข้าไปแล้ว อันนี้เป็นแบบ เด็กๆชอบ กินกันหลายๆคนก็แป๊บเดียวหมดแล้ว เพราะว่าแบบลืมไปแล้วว่าสั่งมาอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างตัว dipping เนี่ยคะจะมีส่วนผสมหรือว่ามีอะไรที่เป็นพิเศษด้วยหรือเปล่า
เขาเรียกว่า aioli sauce ซึ่งเป็นซอสของอิตาเลียนจริงๆ ที่เป็น garlic mayonnaise คือเราจะเป็นมายองเนสธรรมดานี่แหละที่เรากินกันทุกวัน แต่ว่าเราใส่ กระเทียมลงไปแล้วก็ใส่ใบพาสลีย์ลงไปด้วย
ได้ลองชิมเกี๊ยวกุ้งทอดนี้แล้วทอยจอยติดใจกับ dipping ที่ทำจาก garlic mayonnaise จริงๆเลยล่ะค่ะ แถมเวลากินกับเกี๊ยวทอดกรอบๆนี้เคี้ยวเพลินจนไม่รู้หมดจานไปตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนไหนด้วย ว่าแล้วก็มาต่อกันที่ไลท์ต้มยำกุ้งกันดีกว่านะคะ เมนูนี้ถึงแม้ว่าสีจะดูไม่จัดจ้านเหมือนกับต้มตำรับไทยแท้ แต่ทว่าเขาก็ปรับรสชาติให้คนที่เป็นต่างชาติ หรือว่าคนที่ทานเผ็ดไม่ค่อยเก่ง ให้ทานได้แบบคุ้นลิ้น กับความเปรี้ยวแซ่บแบบฉบับของต้มยำกุ้งเบาๆได้ด้วยค่ะ รู้สึกว่าจะมีเกี๊ยวด้วยความแตกต่างจากต้มยำกุ้งแบบไทยๆทั่วไปนี่มันจะเป็นยังไงบ้าง
คือสำหรับจานนี้จะเป็นกุ้งแม่น้ำใช่ไหมคะ แล้วในเราก็ใส่กิมมิกเล็กๆ ให้เหมือนลาวิโอลี่ของอิตาเลียนนะคะ ลงไปในนี้ก็เป็นแต่ว่าก็เป็นไส้กุ้งเหมือนกัน ไส้กุ้งอยู่ในนี้ ก็ห่อด้วยแผ่นเกี๊ยวนี่แหละ แล้วก็เอาไปลวกแล้วก็มาต้มรวมกันกับกุ้งแม่น้ำก็ได้เป็นต้มยำกุ้งที่มี เหมือนสไตล์อิตาเลียนนิดหน่อย เพราะเราเป็นแบบอิตาเลียนฟิวชั่นกับไทย twist อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอบถามด้วยค่ะว่าปกติน้ำต้มยำกุ้งทั่วไปเนี่ยก็จะมีสีสันจัดจ้านแบบน้ำพริกเผาหรือว่าสีแดงๆแล้วอย่างตัวนี้ค่ะที่ทำออกมาเนี่ยจะต้องมีส่วนผสมหรือว่าเครื่องปรุงอะไรพิเศษเพราะเห็นสีเหลืองๆ
อันนี้ใช้มันกุ้ง ใช้ตัวมันกุ้งแบบพอเวลาเราต้มเครื่องทุกอย่างให้หอมแล้วเอากุ้งลงไปแล้วเอาเกี๊ยวลงไปแล้วทุกอย่างได้ที่เราก็จะเหมือนจะหยอดมันกุ้งลงไปตัวมันกุ้งก็จะแตกแล้วมันก็จะเป็นสีของมันเองสีส้มเราไม่ต้องใช้อะไรช่วยไม่ต้องใช้พริกเผาช่วยแบบอันนี้ก็อร่อยอีกแบบหนึ่งใช่
งานนี้เชฟสาวคนสวยเขาก็บอกกับทอยจอยด้วยนะคะว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบรสชาติจัดจ้านหรือว่าแซ่บเวอร์นั้น ก็บอกกับพนักงานทางร้านได้ ว่าแล้วก็มาต่อกันที่เมนูลูกครึ่งจ๋าที่ทำจากสปาเกตตี้เส้นดำอย่างสปาเกตตี้ชาชาชากันด้วย เห็นหน้าตาดูดีน่าทานเลยใช่ไหมล่ะคะ แหมว่าแล้วก็มาถึงเมนูของคาวจานสุดท้ายกันบ้าง อย่างข้าวแกะกระเทียมค่ะ เมนูนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าปกติทอยจอยเป็นคนไม่ทานเนื้อ แต่ว่าพอได้ลองชิมไปสักหน่อยแล้ว เขาหมักเนื้อแกะข้ามคืนได้ดีจนทำให้เนื้อที่ทอดเสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวนั้น อร่อยนุ่มกำลังดีไม่เหนียวเลยด้วยค่ะ มาต่อกันที่เมนูของหวานด้วย ต้องถามคุณแพลงด้วยค่ะว่าหน้าตาน่าทานแบบนี้เรียกว่าอะไรคะเมนู
เป็น Red Velvet นะคะ เป็นวาฟเฟิลที่ขายดีของเราตัวหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าปกติเราจะเห็นวาฟเฟิลเป็นสีเหลืองทองธรรมดากับช็อกโกแลตบ้าง อันนี้เรา แหวกแนวค่ะ เอาเป็นสีแดง แต่ว่าสีแดงมันก็มาจากราสเบอร์รี่แล้วก็แครนเบอร์รี่ ในนี้ถ้ากินเข้าไปจะมีแครนเบอร์รี่แห้งอบแห้ง ก็จะได้รสแครนเบอร์รี่ด้วย อร่อยค่ะ แล้วก็ขายดีเหมือนกัน
สำหรับเมนูของหวานอย่างวัฟเฟิลสีแดงสดที่เสิร์ฟมาพร้อมกับวิปครีม เนยและซอสสตรอเบอรี่นี้ ถ้าใครได้ลองทานก็จะได้ลิ้มรสชาติของเนื้อผลไม้แห้งอย่างราสเบอร์รี่และก็แคนเบอรี่จริงๆด้วย แถมช่วงนี้อากาศร้อนๆ ใครอยากจะสดชื่นทานอะไรเย็นๆ ก็ขอสั่งเพิ่มให้เสิร์ฟไอศครีม แล้วแต่รสที่เราจะเลือกได้อีกด้วยนะคะ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของเมนูเด่นๆของร้าน Another Hound Cafe ที่เรานำมาฝากเพื่อเรียกน้ำย่อยให้คุณผู้ชมได้ชมกันเท่านั้นส่วนใครอยากรู้แล้วก็อยากจะลองลิ้มชิมเมนูเพิ่มเติม ก็สามารถไปกันได้ที่สาขาที่ตั้งอยู่ที่ห้างสยามพารากอนชั้น 1ค่ะ เอกราชคงปานถ่ายภาพกนกวรรณมณีแสงสาคร mangotv รายงานค่ะ
เธอคือวันเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้ว